ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนไปรษณีย์ไทยตั้งใจช่วยเกษตรกรไปรษณีย์ลำลูกกาปทุมธานีนะ <laughs> จะบอกให้
เอ๊ะ ไปรษณีย์ไหนช่วยเกษตรกรดีจัง
ไปรษณีย์ลำลูกกา
ไปรษณีย์จดหมายฉันมีไหมคะ
นี่มันตลาดสินค้าเกษตร
ไม่ใช่ครับไปรษณีย์ลำลูกกาครับ
เมื่อเข้ามาที่ไปรษณีย์ลำลูกกาอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีท่านอย่าตกใจว่านี่คือตลาดผลไม้หรือไม่เพราะมุมหนึ่งของที่ทำการเขาจัดให้เป็นที่ขายผลไม้ตามฤดูกาลของแต่ละภาครวมถึงอาหารเกษตรแปรรูปทั่วไทยก็มีขายที่นี่
ช่วยกระจายสินค้าจากเกษตรกรมายังผู้บริโภคให้เข้าถึงไปรษณีย์ไทยเป็นสื่อกลางกระจายสินค้าต่างๆไปทั่วประเทศ
นั่นเนื่องเพราะหัวหน้าไปรษณีย์ลำลูกกาเป็นลูกชาวนารู้ซึ้งถึงความลำบากของเกษตรกรจึงสั่งผลไม้และสินค้าเกษตรเหล่านี้มาจำหน่ายณที่ตั้งช่วยให้เกษตรกรมีรายได้อีกทางหนึ่ง
ไปรษณีย์ลำลูกกาเห็นคุณค่าความสำคัญช่วยเหลือเกษตรกรนำสินค้ามาจำหน่ายเราทำด้วยใจนะครับไม่มีการบังคับที่ไหนขอมาให้ลำลูกกาช่วยจำหน่ายเรายินดีจะสั่งสินค้ามาจำหน่าย
จริงอยู่ว่านี่เป็นนโยบายของบริษัทไปรษณีย์ไทยอยู่แล้วแต่ที่อื่นทำได้ไม่เหมือนเขาที่นี่นั่นคือการจัดการและคัดสรรแต่สินค้าคุณภาพ
เป็นลูกค้าประจำ
ใช่ค่ะ คุณภาพดี
เกษตรกรเดือดร้อนบอกเรามา
บอกเรามาเราช่วยได้
เราช่วยได้
สรุปว่าไปรษณีย์แม้วันนี้ไม่มีจดหมายแล้วแต่มีสินค้าผลไม้ของเกษตรกรมากมายที่มีคุณภาพรอท่านอยู่ครับ
มาไปรษณีย์แล้วต้องยิ้มกลับไป
ต้องยิ้มกลับไป ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อุตสาหกรรมเกษตรกรรมก้าวล้ำคู่กัน เทคโนโลยีเฉิดฉัน ผู้คนนั้นขยันเหลือใจ บ้านเมืองก้าวหน้าปทุมของข้างามกว่าเมืองไหน เทคโนโลยีก้าวไกลผู้คนแจ่มใสมีใช้มีกิน โอ้ย
ข่าวดีๆกับพี่คำรณเชื่อว่าทุกคนคงดีใจที่เห็นไปรษณีย์ไทยช่วยเกษตรกรถึงเพียงนี้ไปรษณีย์ลำลูกกาปทุมธานีนะ
กว่าเมืองไหน
<laughs> จะบอกให้
เทคโนโลยีก้าวไกลผู้คนแจ่มใสมีใช้มีกิน โอ้ย